คือตอนนี้ที่จริงอ่ะกลุ่มหนึ่งอ่ะเรารู้แล้วนะว่าแปดทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นคือทีมอะไรบ้างแล้ว
ครับ ครับผม
อ่ากลุ่มที่สองครับเหลืออีกสองเกมเท่านั้นครับ
ใช่เลยครับอ่ะนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าแต่ละทีมไปไหนกันบ้างมีการลงทับกันยังไงครับเพราะ bootcamp ตรงนี้เหมือนจะเดือดเหลือเกินครับแต่ว่าพาราไดก็ไม่แพ้กันนะครับตัดภาพกันมาทางด้านฝั่งของพาราไดเนี่ยนะครับน่าจะมีประทะกันเร็วมากๆเหมือนกันนะครับ
โอ้วอลดัสเดอะเมอร์เดอร์หรือเปล่าครับอืม
คิดว่าใช่นะครับเพราะว่าเขาลงประจำนะครับแล้วก็มีด้านฝั่งของบูมีสปอร์ตเบอร์สิบนั่นเองนะครับบริเวณ bootcamp ครับเป็นทางด้านฝั่งของวันดัสยูโฟไซนะครับที่ลงนะฮะแล้วก็เหมือนจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ไม่แน่ใจเมื่อกี้มองไม่ทันนะครับแต่เปิดมาเป็นทางด้านสกายเนี่ยไปน็อกทางด้านนัทเจอาจากซิคาริโอซิคาริโอลงทับกับทางด้านฝั่งของวันดัสยูโฟไซนั่นเองนะครับ
ครับ โอ้โหแล้ว
เอาแล้วฮะ สาวๆตรงนี้ครับไล่บูขึ้นมาหันขวาไปซัมเมอร์เก็บของไปถึงตลบก่อนตรงนี้ยังไงแล้วพยายามจะชาร์จเข้ามาเลยครับไล่มาตรงนี้วิ่งหนีตายกันมาและทางด้านเบนจามินก็เหินทางด้านไซก้าครับตามหาคนหายหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ไล่ยิงไปเจ็บหนักแต่เป็นสกายสุดท้ายไปน็อกทางด้านเจ้าการและเรียบร้อยเจ้าการเหรอออกจากเกมไปแล้วครับซิคาริโอโดน first blood ไปครับ
โอ้ซิคาริโอเนี่ยอ่ะแล้วมาตินโดนยิงจากคามูตุ้ยโดนซ้ำออกเกมไปเลยครับ
โอ้โหเอาละครับตรงนี้เป็นโซนของทางด้านฝั่งพาราไดและสกายครับตรงนี้ออนไฟขึ้นมาน็อกดาวน์เชอร์ดีจากซิคาริโอไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันตรงนี้แล้วนัด เจ อาร์ ครับเหมือนจะเพิ่งโดนดึงขึ้นมาเลือดไม่มีหรือว่านอนแห้งอยู่อันนี้ไม่แน่ใจนี่ครับเพิ่งโดนดึงขึ้นมาเลือดไม่มีไวไฟก็หันสะบัดมาใส่นัด เจ อาร์ แต่ว่ามีเบนจามินยิงช่วยมาจากซ้ายมือเก็บนัด เจ อาร์ น็อกดาวน์ไปแล้วเรียบร้อยหายสามซิคาริโอเหลือคนเดียวเป็นมิสเตอร์ต้าครับ
โอ
ลำบากครับพี่โมด
้ บอดัสยูโฟไซเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ผ่านมาผ่านมาหกเกมยิงไปสองคิวเกมนี้เกมเดียวกดไปแล้วสามนะครับ
ครับ เออโอ้โหเอาละครับเพิ่งเอาจริงสองเกมสุดท้าย
เหมือนได้เล่นตามสไตล์ของตัวเองหรือเปล่า
เอาละครับตรงนี้เอา
อาจจะกดดันด้วยนะ
คือเล่นแบบชิลๆแล้วนะครับที่ผ่านมาอาจจะกดดันเกินไป
อ่า ครับ
นะตรงนี้คือแบบอ่ะสบายๆแล้วแล้วกันนะครับและภาพตัดมาตรงนี้เป็นด้านทีมลิงก์นะครับมาปะทะกับ วาย จี นะครับหรือว่าทีมเพื่อนบ้านเรานะฮะยังกุ้งกันและตีออสนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นด้านฝั่งของเคเมลครับและโดนลูดหัวไปจากโชเวฟเอ็กครับตรงนี้ด้านเลเวนคอร์พยายามจะซ้ำเรียบร้อยก็โดนล้อมสามทางเอาอะไรไปรอดที่ผมจากด้านทาเมียว
อ่า โอ้ โอ้โหโชเวฟเอ็กซ์ที่เข้าหลังมาเมื่อกี้ยิงโอ้หายเลย
ครับผม เอาละฮะตรงนี้ครับ เล้งเหรอขยับไปครับน่าจะ สบายๆครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม
เอาละฮะแล้วที่เห็น คิว อาร์ Code ทางด้านขวาล่างของ
ครับตอนนี้ได้ตำแหน่งที่ดีครับสำหรับ position บนเขามุมนี้ครับสามารถรับขอบ play zone ได้ง่ายนะครับแต่ต้อง รับให้ดีนะนะครับเพราะว่าเป็นเขาที่หลายๆทีมอยากจะขึ้นมาเหมือนกันอยากจะขึ้นมาได้เหมือนกันว่า
อ่า
position ตรงนี้นะครับ
จริงครับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับก็ชุบรถเฟียสขึ้นมาได้แล้ว เรามีเสียงปืนด้านหลังครับโอ้แล้วนี่ครับ ยูดู draxx ยิงกับซีสกายโอ้โห ยิง สามสี่ เมตรครับ เสียกระสุนไปแปดนัดครับ
เอาเรื่องจัดๆครับผม
แล้วแดกซับนอนก่อน แล้วเซเบ้โดน yoodo putra ยิงล่วงไปอีกครับอ้าวออนิกล้มสองแล้ว
เป็นพุทธานะนะครับผมอ่านว่าภูท่ามาตั้งนาน
อ่า พุทรา น่าจะพุทรา โอ้โหแล้วเหมือนเขาจะช่วยเข้าไปชุบกันนะครับ
ครับผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าตรงนี้ครับทางด้าน Drax นะครับไหลเข้ามาด้านในเมืองเดียวกันกับทางด้านฝั่งของอันดิกแล้วครับแกนเนตปาไปครับจากด้านฝั่ง Drax ครับผมไม่ให้ซูมดึงเพื่อนครับแกนเนตปามาครับหลบระเบิดกันอย่างนี้ทันหรือเปล่าซีตากายออลลี่ลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปก็ยังไม่โดนนะอย่างนี้ไฟเผาย้ำไปด้วยครับจากด้าน Drax นั่นเองนะครับผมเทเลครับไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของบราวีนะครับ
โอ้โหยูดูครับตอนแรกน็อกเขาสองนี่อาจจะ
ครับผม
ต้องระวังนะ
เอ๊ะ มันต้องเป็นบราโวหรือเปล่าบราวีหรือบราโวบราโวครับผมขออภัยครับอ่านโอเป็นอีอยู่แล้ว
อ่าเอ้าโหแล้วซูมควันระเบิด ใส่ซีสกายโอลี่ซะงั้นครับอือหือ
โอ้โหช็อตนี้สวยครับผมฆ่าเพื่อนนะฮะ
อืม
ซูมน่าจะเด้งไปโดนเพื่อนครับติดหน้าต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแดกบอกเฮ้ยมันล็อกตัวเองว่ะ
ครับ
ไปเลยเพื่อนเร็วมามาเร็วฮะแดกเรียกทางด้านฝั่งบาโวบอกมามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมไฟเผาหลังบ้านกันไปไหลเข้ามาครับทางด้านขวาก็อยู่ทางด้านแดร็กซ์นะครับแล้วตรงนี้กำลังจะเจอกันแล้ว ทางด้านฝั่งระเบิดก็ลอยมาทางด้านแดกครับปาดมาน็อกทางด้านสูงไปก่อนแล้วปาดซ้ำครับเก็บทางด้านฝั่งของเทเลไปและได้เก็บซิสกายออลลี่น็อกดาวน์ไปด้วยครับบราโวครับตามหลังมาซ้อนตรงนี้ครับเหลือคนเดียวคือแซมเบ้ครับอยู่ด้านหลังก้อนหินไม่ใช่หลังหลังภูเขานะครับผม
โอ้แล้วต้องไปครับคือยูดรูเนี่ย้ขอบอกเมื่อกี้เขาทำได้สวยมากนะ
โอ ครับผม
อืมแดกนี่เขาวิ่งแบบไม่กลัวอะไรเลยนะ
นะฮะร้อยเมตรมาแล้วตรงนี้ครับไล่ฮันล่าทางด้านฝั่งเซมเบ้นั่นเองนะครับเซมเบ้ก็วิ่งเหมือนกันครับตีนแตกครับตรงนี้
โอ้โหแต่ว่าสิบสามมี เอ็กซ์ ดี แก๊งมาแจมด้วยครับเอานี่แหละฮะแล้ว เอ็กซ์ดี
เอา
แก๊งนาธานแล้วยิงยูดูล้มไปสอง
โอ้โหเรียบร้อยล่วงสอง เหลือคนเดียวคือทางด้านแดร็กซ์นะครับผมเอาขออภัยมีทางด้านฝั่งของพูต้าด้วยนะครับผมพุทราพุทรานะครับเรียกพูต้าเถอะพุทธารู้สึกชื่อไทยไทย
อ่า ครับผม
นะฮะตรงนี้นะครับแดกครับถอยออกมาครับต้องทำการรีเลือดนิดนึงฮะหายงหายอ้าวเจอตำแหน่งแล้วนาธานเห็นแดกครับ
โอ้แล้วจะขว้างระเบิดหรือเปล่า
โอ้กระโดดไปเจอครับ
โอ้แดกปั๊มยาขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้แล้วเขาอยู่กลางวงด้วยนะอืมมาบูแบบนี้แล้ว
ครับผม
ยังไงครับวงเนี่ยกลับเด้งกลับไปเข้า เอ็ม ไอ ที เอช ครับผม
แล้วเป็นเข่าก๊อตของเขาด้วยนะครับตรงนี้ครับผมบอกเลยว่ามิดลับสุดแน่นอนนะครับเอาละครับตรงนี้ครับเป็นกำลังใจให้กันในด้านฝั่งของ
อ่า
yoodo gank นะครับผมเป็นไงนะฮะ
ครับ โอ้โหเมื่อกี้แกบูจริงๆฮะแต่ว่าไม่รู้
<laughs> เออทีมเจอผมทีมเจอผม
เออ
นะฮะ
แล้วนี่ครับอ้าวแล้ว สามสี่ ครับยิงลิง เอ็ม เอ็ม แล้วลิงฟุก ที เอช ครับยิง สามสี่ ล่วงไปเหมือนกัน
นะครับ ตรงนี้ครับภาพตัดมาที่ เอ็ม ไอ ที เอส ครับซึ่งเมจิกกำลังจะเดินปาดผ่านมาด้านหน้าครับเป็นทางด้านฝั่งของเหมือนจะเป็นปิกาจูหรือเปล่าฮะที่คานอยู่หลังต้นไม้ข้างหน้าครับครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับ เอ๊ะหรือว่าซีแซกไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าระยะเนี่ยใกล้กันมากๆครับหนึ่งคนครับเบอร์หกนะครับดูจาก minimap ตอนนี้นะฮะ
โอ้แล้วรถเฟียสนี่หมวกหนึ่งนี้แทบจะแตกแล้วนะครับ อืแต่ว่า วี เอส จี ครับยิงกีกแฟมครับแล้วกลูครับยิงกีกแฟงร่วมไปหนึ่งคนละอาร์ตี้
เรียบร้อยครับสไนครับโดนน็อกไปเหมือนกันนะครับแล้วนี้เป็นมิราเคิลก็โดนอาร์ตี้ยิงตายนะฮะเมื่อกี้ครับพี่โมดครับและกรูซก็เก็บสไนจากเกมไปครับ
โอ้โห ครับ
ยังไม่เห็นนะครับด้านซ้ายของเขาครับรถเฟียสครับแต่ว่าหลังก็มาจาก เอ็กซ์ ดี แก๊งเหมือนกันครับ นั่นหมายความว่าแสดงว่า yoodo gank เนี่ยยังรอดอยู่นะครับและแดนบริษัทคิกแฟนเป็นน็อกดาวน์ในด้านฝั่ง วี เอส จี กินไก่ครับ
โอ้โหแล้วกีกแฟมเนี่ยกะจะลากเลยนะครับแต่ว่าไปแล้วเอาแล้วตรงนี้ยิงเรียบร้อยไหม อู้หลบไปได้
ไม่ครับผมเป็นทางด้านกรูสครับผมยิงขึ้นใส่เนี่ยในด้านแดนรูนไปครับแต่ว่า damage ยังปิดไม่ลงครับผมตรงนี้แต่ว่า play zone วงที่สี่กำลังจะบีบขึ้นวงที่ห้าเนี่ยมาแล้วนะครับขึ้นรถกันมาตรงนี้จะไปรถกระบะกันนะครับผมตรงนี้นึกว่าเล่นสงกรานต์นะครับไปแล้วยังไงเอาเพื่อนรออยู่ชัดเจนบอกเร็วๆรีบๆขึ้นรถชัดเจนโดนทางด้านบนยิงมาจากกิ๊กแฟนครับสุดท้ายเป็นทางด้านฝั่งของชัดเจนไม่รอดอยู่ดีครับ
เอ อ
โอ้ แล้วตรงนี้มันจะพาซวยทั้งทีมหรือเปล่านะครับขับรถกันมาแบบนี้นะครับ โอ้แล้วรถกระบะเนี่ยมันโดนยิงล่วงง่ายมากๆด้วยฮะ
โอ้แล้วโกลเด้นแคทเนี่ยรออยู่หรือเปล่าครับจากอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหและผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับตรงนี้ครับขับรถผ่านมาแล้วผ่านโกลเด้นแคทเอ็กโคเอ็กโคยิงสิครับรออะไรแล้วกลายเป็นว่าเขาลงมาสวนครับเอาเลยครับเฟดครับน็อกดาวน์ทางด้านเอ็กโคจากทางด้านทีมโกลเด้นแคทไปก่อนหนึ่งคนแล้วจะไปซ้ำเอ็กโคซ้ำได้ครับแต่ตัวเองก็เอาชีวิตไปเสี่ยงเหมือนกันครับน็อกดาวน์ทางด้านเฟดคืนมาครับเอ็กโคโดนซ้ำออกจากเกมกันไปเฟดโดนน็อกดาวน์ไปครับ
โอ้ อุ๊ย อ้าว
วี เอส จี กับทางด้านโกลเด้นแคทปลาท้ายกันครับไปทางด้านซ้ายของปลายนานั่นเองนะครับ
เอาแล้ว ที จี สิบสามครับจะเข้าทำเลยหรือเปล่าครับ วี เอส จี เหลือสองคนนะล้มอยู่หนึ่งคน มีชื่ออยู่สอง Golden Cat เหลือสามคนนะอ้าว เอ็กซ์ ดี แก๊งยิงปิกาจูออกเกมไปอีกโอ้โหแล้วกีแฟมยิงออนิกเซมเบ้เรียบร้อย
ใช่ครับตอนนี้ครับโกลเด้นแคทนะครับกับทางด้านฝั่งของ yoodo gank นะครับกำลังจะเจอหน้ากันแทนแล้วครับหลังจากเมื่อกี้ไปไล่ล่านะครับทางด้าน บี เอส จี ครับแต่ว่าพอ move กลับมาเนี่ยเจอยูดูแล้วเป็นแดกครับดักตีครับเก็บทางด้านฝั่งของกิ๊กแฟมครับเอาเลยครับผม ยังไงครับโกลเด้นแคทก็เอ้ยแล้วนี่ฮะทางด้านพลูต้าครับมองลงไปครับเมื่อกี้ผ่านหน้าต่างเจอทางด้านฝั่งของโกลเด้นแคทน้องบีนะครับพยายามจะใช้ไฟก็ไม่รู้พกมากี่ลูกตรงนี้ฮะเผาป่าหรือไงตรงนี้โอ้พูต้าครับเผาป่าไปแต่ว่าไม่โดนใครครับไหลกลับมาแอบก่อนครับเหลือสองคนไม่ดีครับแบบนี้yoodo gank ครับ
อืมแล้ววงเนี่ยกลับกลายเป็น เอ็กซ์ ดี Gang เนี่ยอยู่กลางวงโอ้โหแล้วยูดูยังอยู่ได้ครับ เอ็กซ์ ดี Gang Magic เอ็ม ไอ ที เอช ครับโอ้โหที่เหลือจะเข้ายังไงครับ
โอ้นะครับวงลงมาจบทางด้านซ้ายล่างนั่นเองนะครับหลังจากที่ Play Zone อัปเดตมาใหม่นะครับ
โอ้แต่ว่า
ตรงนี้ใน Play Zone มีห้าคนไอ้มีสี่ทีมขออภัยครับมีสี่ทีมนะครับ
อ่า จริงครับแต่ว่าดอลลาร์เนี่ยก็เข้าไม่ยากนะถ้าเข้าตรงๆนะต้องดูว่าจะทับกับย่างกุ้งกาลาติกอสหรือเปล่าครับแล้วยูดูเจอชาร์จแล้วเอาแล้ว
ระเบิดดักทางด้านขวาไว้ครับเป็นทางด้านสโมกนะครับและก็เป็นทางด้านพูต้าครับถือเป็นทางด้านทอมมี่กันนะครับแต่ง magazine มาห้าสิบนัดนะครับ เรียกได้ว่าถ้ามาสามคนห้าสิบนัดลูดหายหมดได้นะ
อ่า
พอนะกระสุนพอนะห้าสิบนัดนี่พอนะฮะแต่ต้องโดนด้วยนะครับถ้ายิงไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งนะตรงนี้
โอ้เอาแล้วครับ อี คิว ครับเข้าบ้านมาได้ก็ ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วยูดูเนี่ยอยู่หน้าบ้านดักรออยู่เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหแล้วเขาลั่นก่อนครับยูดู
ยังไงเออ ปิด ครับผมปิดประตูไปฮะทางด้านน้องบีมกันแล้วทางด้านวันเซไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของชูเอเบกจากทางด้านทีมเล็งนะครับตรงนี้น้องบีมพยายามจะยิงกดมาแล้วเป็นทีจีสามครับจากคนที่แคทจะไปน็อกทางด้านครูสครับดูอีกทางหนึ่งให้ครับ และทางด้านฝั่ง วาย จี ยังไม่จบกันโลกิเก็บทางด้านฝั่งของโบนัสไปซีแซกน็อกดาวน์ทางด้านคูชิน่า พี เอ็ม สิบเก้าแล้วเก็บทางด้าน วาย จี ครับเป็นโลกิโดนน็อกคืนมาและครูโดนทางด้านฝั่งดาวดูเก็บเกมไปหรือแค่ออกมา ชาร์จทางด้านฝั่งของโกลเด้นแคทน้องบีสุดท้ายโดนเสริมมาจากด้านพูต้าน็อกดาวน์ไปเหมือนกันแดมลุยเก็บอาร์ตี้และเป็นทางด้านฝั่งของพูต้าน็อกทางด้านน้องบีไปก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ ต่อไปครับตรงนี้มีทางด้านฝั่งคิวฟีดนี่ดีเลย์นิดหนึ่งนะฮะแล้ววันเสกครับระเบิดมาไปเก็บทางด้านฝั่งของดอนดักน็อกดาวน์ไปสองคนด้วยวันเสกกันเน็ตก้อนเดียวครับผมโอ้โหคุ้มค่าตรงนี้ครับยังไงดีครับโกลเด้นแคทตรงนี้ระบบเริ่มพังหรือเปล่านะครับ
โอ้แล้วดอลลาร์เนี่ยเหมือนจะหมดเลยครับโดน วาย จี ครับเก็บไปแล้ว draxx ครับบอกอือหือแกนี่บู๊จริงๆครับ แต่ยังเก็บไม่ได้นะ เอ็ม ไอ ที เอส ครับยิง สามสี่โรมิโอไปครับแล้ว วี เอส จี เรียบร้อยแห้งไปครับแล้ว วี เอส จี เฟสเซเว่นแน่นอนครับออกไปด้วย
ตรงนี้ครับทางด้านน้องบีมครับพยายามจะคลานหนีไปสุดท้ายไม่รอดโดนทางด้านพูต้าซ้ำตายนะครับนาธานเป็นน็อกดาวน์รถเฟียใจเอ็มไอทีครับตอนนี้เพรโซนวงที่บีบขึ้นมานะครับอัปเดตขึ้นไปทางด้านขวาบนครับและมิดเนี่ยปะทะกันอยู่นะครับกับทางด้านฝั่งสามสี่นะครับ
โอ้แล้ว
กลายเป็นว่าสุดท้ายรู้สึกเหมือนจะเป็นทางด้านสามเอ้ย
โอ้โหพุทธาขว้างกระทะครับผมโอ้โหอยากจะเชื่อ้
ปูต้า โอ นะครับคือถ้ามีระเบิดก็อยากจะปาระเบิดแต่ระเบิดไม่มีตรงนี้มีแต่กระทะก็ปากระทะแล้วกันนะครับ
เออ
โอ้คนอะไรปากระทะครับผม
ทุกเม็ดจริงๆครับแล้วเข้าวงครับอือหือ
โอ้โห ใช้ทุกอย่างครับแต่ตอนที่เพลย์โซนต่อไปอัปเดตมาแล้วนะครับเหลือเจ็ดทีมสุดท้ายครับสิบสาม Alive นะครับผม
เอาละฮะ
สิบสาม ชีวิตที่เหลือรอดมาครับ draxx ขึ้นมาเล่นมุมบนครับจะเล่นมุมเดียวกันมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้
โอ้แต่ว่าเขาดัก
ยังไงดีครับ
จี ซี ได้นะมุมนี้ครับ
ครับผมคือถ้าออกจากบ้านมาไม่ว่ามุมซ้ายหรือขวาก็โดนรับจากด้าน draxx แน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับทางด้านฝั่งของ Magic e-Sport ที่มาจากด้านหลังข้างบนข้างบนตรงนี้แล้วโกลเด้นแคทไปยิงเปิดตำแหน่งครับเมจิกไปโฟกัสทางด้านฝั่งของโกลเด้นแคททันทีครับ นี่แหละ ยังไงเนี่ยของเมจิกเมจิกมานี่คือถ้าดูจาก minimap เนี่ยเขามองทางด้านฝั่งของโกลเด้นแคทแล้ววิ่งออกมาตรงนี้ครับแดกครับปาดชุดเดียว
โอ้โห
headshot ทางด้านทีสิบสามต้อง down กันไปแต่ยืนโล่งแบบนี้ระวังเมจิกสอยนะครับแดกผมเตือนด้วยความหวังดีตรงนี้หวังดีมากและโดนสอยจริงๆนะเป็นทางด้านไรฮาร์ดสอยทางด้านแดกน็อกดาวน์ไปแล้วครับเหลือคนเดียวคือด้านฝั่งของพลูต้าครับ
อือหือ
yoodo gank ครับ
โอ้แต่ว่าอาจจะยังชุบกันได้ครับต้องดูมุมให้ดีนะครับ เมจิกเนี่ยจะมาเช็คหลังหรือเปล่า
แต่เมจิกมีกันเยอะนะครับตอนนี้ครับที่เห็นในหน้าจอตรงนี้เหลือสามคนเลยนะครับ โอ้นะครับยังค่อนข้างแน่นอยู่ครับพูต้าครับดันออกขวามาหลบนิดหน่อยครับเจ็ดทีมที่เหลือตอนนี้ครับเมจิกอยู่ใน play zone แล้วนะครับทางด้าน yoodo gank ก็น่าจะเข้าได้อย่างไม่เป็นปัญหาอะไรครับจะเห็นทางด้านออนไลน์ที่โฟครับจาก เอ็ม ไอ ที ตอนนี้ที่ยังอยู่นอก play zone ครับและเติมยาสู้อยู่นะครับและวงเด้งเข้าหาทางด้านเมจิกอีสปอร์ตด้วยครับ
จริงครับแล้วเหมือนย่างกุ้งกาลาติกอสด้วยครับปั๊มยาแล้ว อี คิว เรียบร้อยครับแห้งไป
ยอมตายฮะไม่แจกแต้มครับสำหรับด้านโกลเด้นแคทนะครับ
ครับนี่ครับ
โอ้โหเนี่ย
ออนไลน์ยี่สิบสี่ครับพันยาอยู่ย่างกุ้งกาลาติกอสก็พันยาอยู่เช่นเดียวกัน
นี่อะไรกันสายเติมยาทั้งคู่ครับข้างๆกันถ้าใครยาหมดก่อนคนนั้นแพ้ก่อน
อืมเหลืออีกห้าอัน
ทางด้านลิงก์นี่เข้าวงไปได้นะครับตอนนี้ใน play zone ที่เห็นนะครับจะมีทางด้าน เอ็กซ์ ดี Gang นะครับทางด้านยูดูนะครับแล้วก็เป็นเมจิกน่าจะเป็นสามทีมสุดท้ายที่น่าจะมีประทะกันครับ
ครับ
ที่เหลือเนี่ยคือทีมปั๊มยาหมดเลยล้วนๆนะครับ
โอ้แล้ว
เจ้าโลครับ
เอ็กซ์ ที แก๊งก็ยังทำผลงานได้ดีนะโอ้โห
อ่ะในการแล้วมองมามุมนี้ครับไปทางด้านฟุกจากลิงครับไปน็อกดาวน์เอ็กดีแกงครับโฟอาร์มโดนน็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งคนและตรงนี้เจ้าโลครับออกไปปาระเบิดโดนด้านฟุกไล่ยิงมาเหมือนกันครับเลือดหายไปสกิดสกิดไปนิดนึง วงที่บีบมาลงข้างล่างนะครับผมลิงเนี่ยขยับเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้โห โอ้แล้วลิงเนี่ยเหมือนวิ่งมาไม่รู้ย่างกุ้งจะยิงหรือเปล่าครับ
โอ้แต่ผมว่าน่าจะไกลนะครับน่าจะไกลกันมากครับนี่ครับทางด้านฟุกครับคลานมาหลังต้นไม้จังหวะวิ่งมุมนี้เจ้าโลครับกำลังจะเติมยาเปลี่ยนใจขึ้นมายิงดีกว่าครับแต่ฟุกจุกไปหลังต้นไม้และสุดท้ายเป็นออนไลน์ทวิตโฟยิงมาจากทางด้านนอกเฟรโซนเก็บทางด้านฝั่งของฟุกไปและเจ้าโลโดนไล่ยิงมาจากออนไลน์และโดนขวายิงมาจากแดกแดกดาวเจ้าโรไปครับยิงมาจากทางด้านทุกทางเลยครับตรงนี้นาธานคานหาเอ๊ะใครยิงมาหาไม่เจอแล้วเจ้าโลโดนแดกยิงซ้ำไปแล้วและวันสเต็กครับยิงเปิดจุดมาจากทางด้านนอกเฟรโซนพยายามจะเล่นเสียงครับสุดท้ายออนไลน์ทวิตโฟไปเก็บทางด้านโฟอาร์มสตีลคิวออกจากเกมไปแล้วนาธานเก็บโฟอาร์มทางด้านออนไลน์ทวิตโฟจาก
โอ้ โห
เอ็ม ไอ ที เอส ออกจากเกมไปครับ
เอาละเหลือ เอ็กซ์ ดี แก๊งอยู่ดูไม่ไหวครับแดกโดนไดฮาร์ดลูด เอ เค โนสโคปครับ
ครับผมไปทางด้านเมจิกใช้ขึ้นมานะครับน็อกดาวน์ทางด้าน yoodo gank ไปได้หนึ่งคนก็เมจิกเหลือสามครับแล้วก็ไปทางด้านฝั่งของ yoodo gank เนี่ยเหลือสองคนครับรวมถึงทางด้านนาธานจากเอ็ดดี้แก๊งแล้วนาธานระเบิดมาเก็บแดกไปด้วยครับเหลือสาม
โอ้โห
หนึ่ง หนึ่งฮะ
อะไรกันครับเนี่ย
top three ครับผม yoodo gank ครับ เอฟ ดี แก๊งอ่าขอไปครับ เอ็ก ดี นะครับแล้วก็ด้านฝั่งของเมจิกนั่นเองครับ
โอ้เกมนี้นี่ steal kill กันนัวๆแล้วแล้วอยู่ดูเนี่ยพุทราจะลุกขึ้นมายิงไหมครับ
ผมว่าเขาน่าจะอ้าวเรียบร้อยอะ
นี่ไม่ไหวครับน่าเสียดายจริงๆครับโอ้ เอ็กซ์ดีแก๊ง
ไม่ได้มองหลังครับผมตรงนี้เป็นด้านนาธานเนียนกว่าๆครับ
แล้วเนี่ยเมจิกอีสปอร์ตครับรู้แล้วอยู่ตรงนี้เรียบร้อยสวยงามมาเป็นเกมที่เจ็ดเนี่ยไก่เป็นของเมจิกอีสปอร์ตครับผม
ครับผมสามคนนะฮะลุมจากสามทางนะครับ เอ็ก ดี แก๊งเนี่ยสุดท้ายไม่ไหวนะครับนาธานคนเดียวนี่ล่อไปแปดคิวนะเกมนี้
อ่าโอ้โห
นะครับเอาเรื่องจัดๆเลยเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกดูไกลๆนึกว่าศูนย์นะไม่ใช่นะ
โอ้โหแปดนะฮะ
แปดนะฮะ
นะครับแต่ว่าไก่ของเมจิกนะครับ